สวัสดีค่ะ เรียนอ่านอังกฤษสำเนียงเป๊ะเวอร์ด้วยโฟเนติกส์นะคะ วันนี้เราจะมาฝึกออกเสียง A U A U with silent E และ U E กันนะคะ มาดูกันนะคะว่า พยัญชนะเหล่านี้เราจะอ่านออกเสียงว่าอย่างไรนะคะ มาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ Short O sound in double vowel O A นะคะ เสียงนี้นะคะ A U อ่ะเมื่อนักเรียนเห็นคำศัพท์คำใดก็ตามนะคะ ที่เขียนด้วยตัว A และตัว U นะคะ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงว่า all all นะคะจำได้ไหมคะสัญลักษณ์ I P A นะคะ all เขียนแบบนี้นะคะมาดูค่ะคำแรกค่ะคำนี้นะคะ A U D I E N C E อ่านว่า audience audience นะคะ จะเห็นว่าคุณครูขีดเส้นใต้คำนี้นะคะ แสดงว่าคำนั้นต้องอ่านออกเสียงเน้นหนักนะคะ ฉะนั้นคำนี้ A U D I E N C E จึงอ่านว่า audience นะคะ ต่อไปค่ะ A U G U S T อ่านออกเสียงว่า August นะคะ ต่อไปค่ะ A U T U M N อ่านออกเสียงว่า autumn นะคะ ต่อไปค่ะ A U นะคะคำว่า P A U L อ่านออกเสียงว่า Paul Paul นะคะต่อไปค่ะ short O sound in double vowels O A with silent E O O นะคะ สัญลักษณ์ I P A จำได้ไหมคะ เขียนแบบนี้นะคะ ค่ะตรงนี้อ่านออกเสียงว่า O O นะคะ O อ่าแบบจะอยู่ในลำคอนะคะ O ทีนี้เสียง silent E จำได้ไหมคะ เสียง silent E ก็คือเสียง s f k s p แบบนี้นะคะ เรียกว่าเสียง silent E นะคะ เรามาดูตัวอย่างคำศัพท์ค่ะ คำศัพท์ที่มีตัวพยัญชนะและตัวสระ A U S E นะคะ เช่นคำว่า C A U S E อ่านออกเสียงว่าอะไรเอ่ย มาดูตรงนี้นะคะ คอ อ คอ cause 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 นะคะ พูดเร็วก็จะเป็น cause cause นะคะ ทีนี้ P A U S E อ่านออกเสียงว่าอะไรคะ ก็พอ อ พอ พอ pause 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 นะคะ ฉะนั้นคำนี้จะอ่านออกเสียงว่า pause นะคะ ต่อไปค่ะ คำศัพท์ที่มีตัว A U Z E นะคะ จะอ่านออกเสียงว่าอะไรคะ G A U Z E นะคะอ่านมาดูค่ะ กอ อ่ะตัว G ตัว G นี่คือกอไก่นะคะ ก็อันนี้อใช่ไหมคะ เสียงอก็เป็นกอก gauze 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 ฉะนั้นคำนี้เราจะอ่านออกเสียงว่า gauze นะคะอ่ะเห็นไหมคะว่าเสียง silent e ของคำศัพท์เหล่านั้น ก็คือเสียงท้ายคำ เสียงท้ายคำก็คือเสียงนี้ค่ะ S หรือเสียง Z นะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวครูจะอ่านออกเสียงให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ cause pause gauze นะคะ อ่ะคำศัพท์ต่อไปนะคะ Long U sound in double vowels U E นะคะ U อ่า U E นะคะ อ่านออกเสียงว่า U ค่ะ อ่านออกเสียงว่า U นะคะอ่าตัว U มาดูค่ะ U E อ่านออกเสียงเป็นเสียงสระ U นะคะ เช่น B L U E อ่านออกเสียงว่า blue G L U E อ่านออกเสียงว่า glue C L U E อ่านออกเสียงว่า clue นะคะ เห็นไหมคะว่าจะเป็นเสียง U ทั้งหมดเลย เดี๋ยวครูจะอ่านออกเสียงให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ blue glue clue นะคะ ค่ะ จบแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด subscribe ที่รูปของคุณครูให้ด้วยนะคะ และถ้านักเรียนอยากที่จะรับชม คลิปเกี่ยวกับความรู้ภาษาอังกฤษแบบนี้อีกนะคะ ก็คลิกเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้เลยค่ะ คุณครูมีคลิปสอนภาษาอังกฤษดีๆแบบนี้อีก มากมายหลายคลิปเลยนะคะ ให้นักเรียนได้ติดตามเพื่อเพิ่มพูนความรู้ภาษาอังกฤษอยู่เรื่อยๆนะคะ และช่วยกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่ว่านักเรียนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคุณครูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ